มาแล้วพัสดุชิ้นที่สามของวันนี้ กล่องใหญ่แต่ของข้างใน เท่านี้เอง มันคือ SanDisk อีกแล้ว รอบนี้เป็น SanDisk สองร้อยห้าสิบหกกิก สี Navy Blue ปัญหาก็เนื่องจากว่า ไม่ค่อยมั่นใจว่ามันจะ เพียงพอก็เกินเกินไว้ก่อน คือ มีสักจะเอาอีกอันก็ดูจะเกินไป หรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวคำนวณดูก่อน เพราะว่าไปต่างประเทศเที่ยวนี้ จะ ใช้อันนี้มากเลย กะว่าจะทำวิดีโอเยอะเลย แกะมันซะเลย ตัว เล็กนิดเดียวเท่ากับตัวก่อนนั่นแหละ เป็น Type A แล้วก็ Type C Type C นี่ลอง ตัวก่อนแล้วเสียบโทรศัพท์ใช้ได้ดี แกะออกมาแล้วเราก็ทดลองกันเลยเหมือนเดิมเช็คว่าชัวร์หรือเปล่า โทรศัพท์จิ้มไปที่โทรศัพท์ Type C อ่าโอเค มันก็จะขึ้นแอปมาอย่างนี้ จริงๆเราต้องกดแบบครั้งแรกไปก่อน SanDisk เมื่อกี้ย้ายไฟล์นี้มา กดลอง ย้ายภาพหนึ่งภาพ อืมตรงตรงนี้ Copy to SanDisk Copy item หนึ่งอัน เดินเสร็จ เข้ามาแล้ว แผนผังเครื่องบินก็เข้ามาแล้ว แค่นี้แหละครับ ใจเย็นได้เลย